สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านและเคเบิลทีวีทั้ง3อำเภอด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเคเบิลทีวีของทางอำเภอเวียงสาเคเบิลทีวีของอำเภอนาน้อยรวมไปถึงเคเบิลทีวีของอำเภอปัวค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะเราสองคนนะคะ
ครับผม
ยัง มีภาพให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังและรับชมทางเน็ตหรือว่าทางเว็บไซต์ของnanradio.net นะคะท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังและรับชมกันได้ค่ะ
ครับผม
วันนี้รายการคุยท้ายข่าวนะคะดิฉันวิจิตราโกศรี
คุยท้ายข่าว ผมสรายุทธโนติปครับ
ค่ะก็จะมีประเด็นโดยเฉพาะในเรื่องราววันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของคนสู้ชีวิตค่ะคนสู้ชีวิตในวันนี้จะเป็นใครที่ไหนอีกสักครู่เราจะเชิญแขกรับเชิญของเราค่ะถ้าดิฉันเอ่ยชื่อหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีค่ะเพราะว่าท่านนี้นะคะ
ครับ
เป็นคนที่เราเรียกกันว่าจิตอาสาอย่างแรงกล้าเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
เราจะเห็นภาพว่าไม่ว่าท่านจะเป็นอปพร.ตำรวจบ้าน หลายๆกิจกรรมที่ได้เข้าร่วมตรงจุดนี้นะคะสำหรับช่วงนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
ครับ
คุณจิตวดีบุญจินดาค่ะขอเชิญค่ะ
ขอเชิญครับ
ค่ะก็หลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าค่าตาขณะนี้
ครับผม
ได้มา
ใช่ครับผม
พบกับท่านผู้ฟังกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณจิตวดีค่ะ
สวัส สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลย
ขอ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
อนุญาตค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหน้าตาของคุณจิตวดีที่ท่านผู้ฟัง
<laughs>
มองจากกล้อง โทรทัศน์นะคะหรือว่าชมทางเคเบิลทีวีทั้ง3 ช่องทางรวมไปถึงทางเว็บไซต์
ใช่ครับ ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับผมถ้าอินเทอร์เน็ตของน่าน
น่านเรดิโอ
radio.net เนี่ยดูทั้งภาพและเสียงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะคงจะเห็นภาพของคุณจิตวดีในงานกิจกรรมต่างๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้คุณจิตวดีบุญจินดา มาในเรื่องราวของคนสู้ชีวิตแต่คนสู้ชีวิตในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องหวาย
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ยังไงก็ให้คุณจิตวดีได้ทักทายกับท่านผู้ฟังกันก่อนค่ะ
เชิญครับผม
ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านทุกท่านนะคะ
ครับ
ดิฉันเองนางจิตวดีบุญจินนานะคะ ขอเปลี่ยนนิดนึงเมื่อกี้เป็นบุญจินดานะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ
จริงๆแล้วบุญจินนาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเองอยู่ที่ บ้านเลขที่5หมู่ที่1นะคะตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ
ค่ะถ้าเรียกชื่อหมู่บ้านคือบ้านนาท่อ
ครับ
บ้านนาท่อหมู่ที่1ค่ะ
บ้านนาท่อหมู่
ซึ่งนาท่อนี่จะมีอยู่2หมู่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
หมู่ที่ 1และก็หมู่ที่ 10 ค่ะ
หมู่ที่ 1หมู่ที่ 10อ๋อ
ค่ะ
ครับ
หมู่ที่1กับหมู่ที่10 <laughs> ปกติเราจะต้องมีหมู่1หมู่2หมู่3แต่ของคุณจิตวดีเนี่ยหมู่ที่1กับหมู่ที่10แต่ส่วนของคุณจิตวดีเองอยู่หมู่ที่1นะคะ
ค่ะดิฉันเองอยู่ ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะวันนี้อยากจะให้คุณจิตวดีได้เล่าถึงธุรกิจการทำเครื่องหวายเริ่มมาตั้งแต่เมื่อใดคะ
ค่ะ เริ่มทำเรื่องของหวายนะคะ
ครับ
เดิม แรกๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหวายของเรานะคะมีตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะของดึกดำบรรพ์มาแล้วเรื่อง
อ๋อ
อืม
ของหวายนะคะ
ค่ะ
ครับผม
แต่แล้ว พอดีตัวเองได้มาแต่งงานเมื่อปีพ.ศ. 2523 นะคะซึ่งมีชาวบ้านอยู่กลุ่มหนึ่งเขาทำเครื่องหวาย พอดีเราก็ไม่มีอาชีพพอดีเลย ก็เลยอยากลงไปทำนะคะไป
ครับผม
อืม
ฝึกทำกับเขาทำขึ้นมาเป็นชั้นวางของเล็กๆนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำเป็นชุดรับแขกเก้าอี้ชุดรับแขกโบราณประมาณเนี้ย
อืม
ครับ
พอเราทำคล่องมาปุ๊บได้ประมาณสัก 2-3 ปีนะคะ
ค่ะ
เอ๊ก็เห็นว่าบางทีเราทำปุ๊บเนี่ยขายก็ได้เงินเป็นลักษณะเป็นพันเป็นไร
อ๋อ
ซึ่งเราไม่มีอาชีพนะคะ
อืม
ครับ
พอเราเห็นเป็นเงินหลักพันเราก็อยากทำก็เลยต่อมาก็ทำในครอบครัวของเรานะคะ
ครับผม ครับ
ซึ่งทำปุ๊บเราขายได้เงินเป็นหลักพันมาถึงหลักหมื่นโหภูมิใจมากเลย
ค่ะ
นะคะภูมิใจมากเลยที่ทำตรงนั้นก็เลยค่อยๆขยับตัวขึ้นมา
อ๋อ
ซื้อหวายทีละ100 200 300พอทำเรามีเงินประมาณสักหมื่นอยู่ในตัวปุ๊บก็เลยคิดอยากจะขยายกิจการนะคะ
ครับ อ๋อครับ
อืม
พอมาถึงปี29พ.ศ. 2529นะคะ
ครับ
ก็เลยเริ่มลงมือทำ พอสมควร
ค่ะ
นะคะอาจจะว่ามากก็ไม่มากจะว่าน้อยก็ไม่น้อยนะคะพอสมควรนิดหน่อยเสร็จแล้วก็มีลูกน้องประมาณ
เต็มตัวเลย
2-3 คนนะคะช่วยทำ
อืมครับผม
พอทำมาปุ๊บขายที่บ้านมีพวกโคราชเขามารับซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จากที่ไหนนะครับ
โคราชค่ะนครราชสี
โคราชโอ
นครราชสีมานะคะ
มาค่ะ
ครับ
ค่ะมารับซื้อที่บ้านเลยเสร็จแล้วเราก็อยากว่าตลาดที่บ้านนะมันก็คงจะเหมือนกับว่าราคาคงจะถูกสักนิดๆประมาณ
อาครับ
อาค่ะ
นี้นะคะ ก็อยากตัวเองอยากไปหาตลาดเอง
ครับ
ก็เลยมีเพื่อนอยู่ที่จังหวัดแพร่
ครับ
นะคะ
อืม
เด่นชัยนะคะอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ก็เลยติดต่อกันส่งหวายนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 จนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังส่งอยู่เลย
โอ้โฮ
อืมค่ะ
นะคะ อันนี้คือไปเจอตลาดเพื่อนปุ๊บก็เลยตัดสินใจว่าติดต่อกันมาตลอดเลยหวายต้นหวายอะไรเมื่อก่อนนี่ก็ส่งกันตลอดนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาพอดีเพื่อนอ่ะเขาแฟนเขาเสีย
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยไม่สามารถจะทำกิจการเรื่องหวายต้นได้เขาก็เลยเลิกกิจการหวายต้นไปก็รับซื้อแต่ของเรา
อ๋อ ผลิตภัณฑ์
อืม
นะคะ
สำเร็จเลย
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วจิตวิยังไม่พอค่ะ จะว่างกก็ไม่ใช่เนาะ
<chuckles>
ครับ
คือเคยบอกตรงว่าไม่อยากอยู่แค่ตรงนี้อยากพัฒนาขึ้นมา
ครับ อ๋อ
อืม
แล้วก็อยากสอดรู้สอดเห็นอยากเรียนรู้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ไปหาตรงไหนที่เหมือนกับว่าเขามีสินค้าตัวใหม่อยากเห็นก็เอามาพัฒนาแล้วก็ดัดแปลงขึ้นมา
ครับ
นะคะตรงนี้เพิ่มไอ้สินค้าของเราให้มีหลายตัวขึ้น
อ๋อ
จากเดิมเราทำชุดโบราณแล้วก็ชั้นวางของเตียงนอนนะคะก็เพิ่มเป็นชุดรับแขกแบบอื่นนะคะมีตะกร้าแล้วแต่ว่าไอ้เขาบางทีเขามีแบบมาสั่งเราก็ฝึกทำเอาจนถึงว่าคล่องตัว
อ๋อ
ค่ะ
นะคะทำได้คล่องเสร็จแล้วก็หาช่างที่ว่าฝีมือเข้ามา
ครับ
อีกหลายๆคนนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ที่พูดถึงว่าคนงานที่เราทำอยู่นะคะก็ทำด้วยกันมา20กว่าปีคนงานก็ยังอยู่กับเราอยู่เหมือนทุกวัน
อืม ค่ะ
ครับ
นี้นะคะ
ค่ะพูด
อ๋อ
ค่ะ
ถึงผลิตภัณฑ์หวายนะคะวัตถุดิบก็
ค่ะ
ครับ
คือหวายที่ผลิตทุกวันนี้ หามาจากแหล่งไหนบ้างคะ
ทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงหลักๆนะคะ
อืม
ก็มาจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งหวายตรงนี้มาจากเขมร
อืม
ครับ
อืม
ค่ะข้ามฝั่งมาลงที่คลองใหญ่จังหวัดตราด
อ๋อ
แต่ซึ่งบ้านเรานะคะมีเยอะเลยหวาย
ค่ะ
แต่ใช้ได้ไหมครับ
แต่ใช้ก็ได้อยู่แต่ว่าเป็นห่วงห้าม
อืม
นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่าประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อ เมื่อก่อนเมืองน่านเคยมีคำขวัญของจังหวัดน่านที่บอกว่าเครื่องหวายน่าชม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ตรงนั้นมาเครื่องหวายเมืองน่านก็มีชื่อเสียงมาเมื่อก่อนแต่ช่วงหลังๆผมก็เห็นว่ามันหายไป
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะในส่วนของ ผลิตภัณฑ์หรือว่าหวายหวายต้นเนี่ยมันผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ทำให้รู้สึกว่าคนทำตรงเนี้ยมันน้อยลงไป
ค่ะอาจจะเป็นคือหวายก็คือเป็นวัตถุดิบ
ใช่
วัตถุดิบอาจจะหายากหรือว่า
อา
เราไม่ได้มีการพัฒนารูปแบบให้มันแปลกไปจากที่อื่น
อาครับ
ทำให้สินค้าประเภทหวายตอนนั้นยังไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ในส่วนคุณของคุณจิตรวดีเอง
อ๋อ ครับ
ก็มีการ อยากรู้อยากเห็นอยากลอง่
ใช
นะคะก็ไปดูผลิตภัณฑ์ของที่อื่นมาบ้างก็มีการพัฒนารูปแบบของตนเองมาโดยตลอด
ครับ
นะคะ
ครับแต่ที่มาของต้นหวายเนี่ยก็มาไกลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้พูดถึงนะคะเสียดายมากเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ที่บ้านเรานะคะจังหวัดน่านของเราเนี่ยมีหวายต้นเยอะแยะถมไป
อ
นะคะก็มี
ค่ะ
า
บ้างทุกวันนี้อย่างเช่น แถวตำบลเสนียนนะคะบ้านห้วยปุกอะไรประมาณนี้เนาะพ่อก็ถือว่าเป็นเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ค่ะ
ครับ
นะคะพวกชาวบ้านก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปทุกมาขายทีละมัด2มัด100 200ก็เอามาได้
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติถ้าใช้รถบรรทุกใหญ่เขาก็จับโดนจับ
อ๋อครับ
ประมาณนี้นะคะ
อืม
ครับ
แต่คิดว่ามันก็ไม่เป็นไม้นะคะคือเถาวัลย์เอง
อืม
ทุกวันนี้เราเสียดายนะคะถ้าให้เอามาใช้ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับกลุ่มหวายนะคะ
ค่ะเป็นการ
อา
เราก็ค่ะเราก็จะได้ไม่ซื้อสินค้าตัวนี้แพงทุกวันนี้สินค้าที่เราซื้อจากต่างประเทศพูดถึงต่างประเทศเนาะเขมรนะคะ
สร้างอาชีพ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันแพงมากเลยนะคะต้นเล็กๆเนี่ย28 บาท
อ๋อ
ยาวกี่เมตรคะ
ยาว5 เมตรค่ะ
ยาว5เมตรเส้นผ่า
ค่ะ
28
ศูนย์กลางล่ะคะสัก
ก็ประมาณสักตั้งแต่เหรียญบาทถึงเหรียญ5เหรียญ10ค่ะ
อืม
ค่ะมีปนกันมาค่ะ
ค่ะผสมปนเปกันเข้ามา
ถ้าบ้านเรานี้ประมาณ4 ศอกแต่ต้นละ13 บาท
ครับ
ก็ยังดีนะคะถ้าออกได้เนาะ
อืม
4 ศอก
อืม
ถ้าเขาอนุญาตให้เราตัดมันชาวบ้านก็จะมีรายได้ด้วย
13 บาท
ค่ะ
อาครับ
ค่ะ
เป็นการเสริมรายได้
แล้ว แล้วที่บ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันผลิตภัณฑ์ขาดทางกลุ่มมีเหมือนกับว่าได้ไปลองปลูกเพื่อเอามาตรงนี้เองไหมครับ
มีค่ะ ถ้าเราปลูกเนาะคือว่าของที่มันออกจากป่ามันคือธรรมชาติของมันเนาะ
อาครับ
ธรรมชาติของมันตามป่าตามเขาเป็นธรรมชาติเลย แต่ถ้าเรามาปลูกปุ๊บมันไม่ได้ดีเท่าที่ควรค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะต้นเล็กๆค่ะ
ครับ
อืมมันไม่เหมือน
แล้ว
อ๋อ
กับที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
ก็ใช้เวลานาน ค่ะ
ครับ
ธรรมชาติจะดีกว่า
อา
ค่ะ
อืมอันนี้อันงั้นเขาก็ไม่เรียกว่าของป่าเนาะ
ธรรมชาติจะดีกว่า
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
พูดถึงของหวายเนี่ยค่ะเป็นของธรรมชาติย่อมดีกว่า
ของธรรมชาติย่อมดีกว่า ของทำขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะพูดถึงสินค้าเครื่องหวายที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันโดยพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือเครื่องหวายประเภทไหนบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือชุดรับแขก